ดีๆนั่งดีๆ กินขนมกันครับบอกดิ กินขนมกันครับ อร่อยปะ อืมอร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆอร่อยปะ อร่อยปะล่ะ ดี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  กินทุกอย่าง ใครกินทุกอย่างฮะ ใครกินทุกอย่างไอ้บอกก่อนบอกก่อนใครกินทุกอย่าง ใครกินทุกอย่างโกปะอืม โกปะกินทุกอย่าง เอ้ยมันอร่อยแท้ๆ กินหมูแม่ฮิต มันอร่อยแท้ๆมันอร่อยแท้ๆมันอร่อยแท้ๆกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นู่นดูกล้องดูกล้อง <laughs> พอแล้วกินมาไม่ได้น้องมันเนี้ย กินมาไม่ได้